สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาดูช่อง mienh Chanel ก็วันนี้เรามาไขข้อข้องใจข้อสงสัยที่ว่าเราสามารถเอาหนูป่ามาเลี้ยงใด้ใหม ก็ตอนนี้ผมกำลังทดลองเลี้ยงหนูพุกป่า ก็โอเคครับผมเลี้ยงมาหกเดือนละ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ลูกมาสามตัวรุ่นแรก แล้วยังมีรุ่นที่สองตอนนี้ก็มีตัวหนึ่งละที่ที่เราเห็นอยู่นะครับ คือปกติการเลี้ยงหนูเราจะไม่ไปรบกวนมันนะครับช่วงช่วงที่มันให้นมลูก เพราะว่ามันจะเกิดความเครียดนะมันมันจะไปกัด มันเป็นสัญชาตญาณครับ คือถ้ามีอะไรไปทำให้มันเครียดมันก็จะมันจะจะห่วงลูก พอมันห่วงลูกมันไม่อยากเสียลูกมันก็เลยกัดลูกตัวเองตายครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปดูกันครับกำลังอยู่ในช่วงทดลองครับนี่ครับถึงแล้วครับวันนี้เราจะมาให้อาหารหนูพุกนะครับ ก็ไขข้อสงสัยว่าหนูป่าสามารถเอามาเลี้ยงใด้ใหมนะครับ วันนี้ผมทดลองเลี้ยงหก หกเดือนแล้วครับ ประมาณครึ่งปีละกำลังลองผิดลองถูกอยู่ครับ อันนี้ครับอาหารอาหารของหนู ผมจะเลี้ยงด้วยบางทีก็เป็นอาหารกบ บางทีก็เป็นอาหารปลาดุก แล้วก็มีพวกผลไม้เช่นมะละกอ พวกกล้วย พวกนี้ครับจะเป็นอาหารเสริมไปด้วยมันกินง่ายครับ มันกินง่ายอยู่ง่าย เพราะว่าเพราะเราขังมันไว้ ถ้าไม่กินมันก็ตายเดี๋ยวเราลองเปิดดู ผมเคยปล่อยไว้หกตัว ผมดักจากป่ามานะครับคือ หกตัว แล้วก็มันกัดกันตายไปตัวหนึ่ง แล้วก็กระโดด กระโดดออกจาก ท่อที่ผมเลี้ยงสองตัว นี่ครับ หนูพุกป่าผมเอามาเลี้ยงไว้ก็ ก็ใช้ได้ครับคือผมปล่อยไว้ ผมปล่อยไว้ครึ่งครึ่งปีละแล้วก็ มันมันเกิดลูกมาสามตัว ตอนนี้ก็รู้สึกจะ กำลัง กำลังมีลูกน้อยอีกตัวหนึ่ง ก็ประมาณ ก็ประมาณตัวตัวหนึ่งก็ นี่ รู้สึกจะ น่าจะมีห้าหกขีดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่า เต็มเต็มที่จะจะได้เท่าไหร่เนาะคือผมไม่ค่อยบำรุงเท่าไหร่ ผมแค่ไม่ให้มันอดตาย นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราปิดละไม่รบกวนมันละเดี๋ยวมันเกิดความเครียดแล้วมันจะกัดลูกน้อยมัน ครับก็ ตอนนี้อ่า ตอนนี้มีอยู่หกตัว ก็โอเคครับคือผมยังไม่ได้แยก ผมกะจะสร้างบ่อ ไว้แยก คืออ่า ถ้าเราปล่อยรวมๆอย่างนี้มันจะเกิดการผสม ผสมพันธุ์กันเองมันจะ ในสายเลือด ของมันมันจะอ่อนแอครับคือเราต้องการ ที่จะแยกตัวพ่อกับตัวแม่เอาไว้ เพื่อให้ มันเกิดการผสมพันธุ์ได้เร็วขึ้น แล้วเราจะหาดัก ตัวผู้หรือว่าตัวเมียมาผสมข้ามสายพันธุ์กันเพื่อเกิดความแข็งแรงของสายพันธุ์ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชม อาจจะ ได้สาระเล็กๆน้อยๆหรือไม่ได้ก็ ติติชมกันมานะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ